ดูดีๆมันจะมีฮุก ทั้งสองด้านฮุกนี่จะอยู่ด้านนอกทั้งหมดหมายถึงที่เกี่ยว มันต้องเป็นแบบนี้ การใส่นะครับเราจะต้องเอาด้าน ที่เป็นมีรู
สองชั้น
สองชั้น ใส่ด้านซ้ายก่อนโดยหันออกนอก ก็คือใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ เสร็จแล้วพออ้อมเสานี่คือ เดี๋ยวเราเอาวิธีเก็บก่อน ใส่ด้านนี้เสร็จปุ๊บอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้อยแบบนี้มันจะใส่มาด้านใน ใส่ด้านในอย่างนี้ใส่เข้ามา นี่คือวิธี เก็บที่ถูกต้องนะครับ
อันนี้คือตามมาตรฐานเลยนะครับสาเหตุที่เขาไม่เอาอันนี้ไว้ข้างนอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
จะขูดเสา
ถูกต้องครับอย่างเงี้ยเวลาเราพลิกตัวหรือว่าหมุนซ้ายหมุนขวาเงี้ยตัวนี้มันจะ
ด้านหลังขยับ
มันจะช่วย ให้มันไม่ติด
มันไม่เห็นไม่เห็นขยับมาขยับมามันไม่เห็น
ใครไม่เห็นเข้ามาดูเลยครับเดินเข้ามาดูครับข้างหลังเข้ามาเลยครับเข้ามาข้างในครับ
ใครไม่เห็นนะ
มาเติมนี่เลยมาเติมตรงนี้มาเติมตรงนี้
เอาใหม่นะครับเอาอีกครั้งเอาอีกครั้งครับอันนี้สำคัญครับ
มาเติมมาเติมมาเติมตรงนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หมดยังครับเมื่อวาน80 คนวันนี้ทำไมมีแค่40เอง หายไปครึ่งหนึ่ง
อีกครั้งนะครับอันนี้ คือ สำคัญนะครับวิธีการเก็บสายพวกนี้ ถ้าบางคน ผมสังเกตดูแล้วบางคนมั่วมั่วซั่วหมดแบบมาใส่ยังไงก็ได้ เอาใส่ไปอย่างนี้มั่วมั่วอย่างนี้ ใส่แบบ พันๆกันแบบถ้าด้านเดียวอย่างเงี้ยนี่ผิดครับอย่างนี้ ผิด นะ หรือมาอยู่ด้านนี้ หรือว่ามาอยู่ด้านนี้ นี่คือวิธีที่ผิดนะครับถ้ามาอยู่ด้านนี้ เนี่ยมั่วๆอะไรแบบเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยมั่วมาก
จับซ้ายจับขวา
มาจับซ้าย
จับขวา
จับซ้ายแล้วซ้าย
จับซ้ายจับขวา
ไม่ได้ครับมันต้องอยู่ด้านนี้
ทำไม่ได้ยังจับซ้ายมือซ้ายครับ ขวาไม่ได้มือซ้ายตกก็เดี๋ยว
เดาเราเดาเรา ทีนี้วิธีการคาดเสานะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับพอเราขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราเกาะเสา เราเกาะเสาด้านหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็จะปลด เส้นนี้ เส้นที่หันหน้าเข้าในฮุกหันหน้าเข้าในปลดออกไป แล้วอ้อมเสามา แล้วก็มาใส่ด้านนอกนี้มันจะอยู่ด้านนอกนี้ตลอดใช่ไหม
การปลดทุกครั้งจะปลดเส้นที่ฟิกนะครับเส้นที่ปรับฝั่งนี้จะไม่ปลด
จะไม่ปลด
นอกจากว่า กรณีฉุกเฉินหรือว่าสูตรที่ใส ต้องเลื่อนอ้อมแรงต่ำแล้วอ้อมอะไรที่มันเป็นสิ่งกีดขวางก็ปลดได้
ปากฮุกต้องหันออกไปด้านนอกเสมอ เพราะว่าอันนี้จะคาดจะไปโดนเสา ฝั่งนี้นะครับ จะโดนเสา
เสาเก่าหน่อยเจ้าจะต่อ
มันจะอยู่ข้างใน
ครับเหตุผลที่ปากฮุกต้องอยู่ด้านนอกเสมอก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเบี่ยงตัวไป ถ้าเกิดว่าฮุกอยู่ในนะครับถ้าปากอยู่ใน ถ้าไปชนเหลี่ยมเสาปุ๊บบางครั้งเหลี่ยมเสาจะกดให้มันอ้านะครับ แล้วเราไม่เห็นพอเราเบี่ยงกลับอาจจะหลุดนะครับ อาจทำให้เราตกเสาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติงานเนี่ยปากฮุกต้องอยู่ด้านนอกเสมอนะครับ ต้องหันออกนอกเสมอนะครับ
ไปแล้วนี่ก็เกิดแล้ว ไปทำตั้งพลัดก็ต้องอยู่บ้าน
ครับทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่ปฏิบัติงานนะครับ นี่ฮะปากฮุกต้องหันออกมา นอกเสานะครับไม่หันเข้าหาเสานะครับ
แล้วจะมีที่อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกไว้นะครับ safety strap บางรุ่น ตัวล็อกเนี่ยนะครับ มันไม่ดีด
สปริงฮะ
อาจจะเป็นสปริงหักหรือว่าตัวนี้มันใช้ทำงานแล้วมันไปโดนอะไรมันบ่ามันหนีบ เวลาเรา เกี่ยวกับ safety belt เนี่ย ให้ชำเลืองตาดูสักนิดนะครับว่า มันได้ล็อกไหมบางคนพอได้ยินเสียงแป๊กไม่ดูแล้ว บางทีอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ให้ดูว่า hook เนี่ยมันได้เข้าไปอยู่ใน D-ring สนิทแล้วยังตัวล็อกปิดสนิทหรือยังก่อนที่จะปล่อยมือแล้วก็ทิ้งตัวทำงานนะครับ
แบบนี้มันอาจจะอยู่แบบนี้ก็ได้
นี่มันอาจจะค้างอยู่อย่างเงี้ย
สปริงค้างอยู่อย่างเงี้ย
ไอตอนเราทิ้งตัวมันอาจจะหลุดหรือเราอาจจะได้ รับบาดเจ็บก็ได้
ไม่เท่าไหร่พี่ตอนที่เข้ามา
ใช่ใช่ต้อง
ตอนที่เข้า
ใช่เข้ามันอาจจะหลุดไปได้
อันนี้ถามก็ได้ให้จำไว้เลยนะครับ
เอาไหนลองดูครับลองใส่กันดู ว่าใส่ยังไง คุณใส่
คุณวรวุฒิ
ครับเชิญเลยครับเชิญ
เออนะ
คนดังมาครับ
ไอ้ยาก
เออไม่จ่ายเอาก่อนดิ เฮ้ยหันหน้าก็ดูหน่อย
เอาให้เรียบร้อยใส่หมวกนะครับเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู
ชอเทศส่งเข้าประกวด
ลูกติดลูกเทป
แว่นตายังอยู่บนหัวเลยครับ
เออ
นี่อันมาดิ
หัน
หัน
เเพื่อนๆดู
เลยลังได้ โคนเนาะ
เดี๋ยวใต้กัดมั่วอยู่ใต้กลาง
ตรงไอ้ต้นแล้วเลย
เทปครับกรวดแล้วมันโดยเน้นหน้า
เดี๋ยวมือก่อนนะ
ตัดแต่มาอย่างเดียว
ทำตามกันตอนอย่าแค่เป็นอย่างนี้ โคนนะโคนหัวถูกทำตัว
ไอ้ของพวกนี้นะครับสำหรับ คนที่ทำงานมานานแล้วอาจจะเป็นความเคยชินนะครับ เพราะว่าเราทำทุกวันเราคิดว่ามันไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับน้องที่มาทำงานใหม่หรือว่าไม่ได้ขึ้นประจำเนี่ย ให้ดูไว้ให้ดีนะครับ
ไม่ผมก็เดินเวียนโคนใหญ่ขึ้นนะ เวียนโคนนะ เจ๊กหลายไม้
หันหน้า รออีกเดี๋ยวก็ได้ถ่ายรูปแล้ว
ต้องได้เลยดูอย่างไม่
เอาแช่น้ำในคลองก่อน
เดี๋ยวให้ พี่เขาถ่ายรูปหน่อย
เอาบังบังบัง
อ๋อ
ครับนี่คือการแต่งตัวพร้อมปฏิบัติงานที่ถูกต้องนะครับยังขาดแต่ขาตีนเสานะครับ อันนี้คือการแต่งตัวที่ถูกต้องนะครับ
ผมเรียนโคนแล้วครับไม่ใช่ขึ้น
เอาลองกองนี้เขานั่นนู่น
ตรงนั้นกัน มันต้องมาเป็นเจ้าเว้ย
เอ้ยอย่าลุกมุกมาเลยเว้ย เออ ว่ามันรวยอยู่นะ
โอเคนะครับอันนี้คือแบบที่ถูกต้องนะครับ
มือมันดีดิ ตบมือตบมือ
นี่ชุดพังงาใช่ไหมครับ ขอชุดท้ายเหมืองสักคนครับชุดท้ายเหมือง ขอชุดท้ายเหมืองออกมาสักคนครับ
เอาท้ายเหมือง ท้ายเหมืองมาไหม
ท้ายเหมืองอยู่ไหนครับยกมือหน่อยครับท้ายเหมือง
นี่
เชิญเลยครับเชิญเลย
พี่สองรู200ได้ไหม
ยางอยู่ไหนเมืองยางอยู่ไหนเมืองเร็ว
แล้วไอ้ safety belt เนี่ยนะครับ อีกอย่างนะเวลาใช้งานเสร็จนะครับพยายาม อย่าโยน เพราะว่าอันนี้มันเป็น โลหะเป็นเหล็ก หล่อครับเหล็ก อาจจะเกิดการร้าวมันแข็งแต่มันเปราะ อาจจะร้าวได้แล้วก็ มันจะเป็น อันตรายต่อตัวเราได้แล้ว อันเนี้ย ให้รักษาอย่างดีเลย
น่ารักกับเป็นเหมือนกัน
ใส่ถุงมือก่อนเลย
อย่าโยน
เฮ้ย300ก็300นะ ได้
ลง
ลงไล่ยังลงไล่ยัง
ไม่ต้องตั้งฝา
ไม่แต่ไม่ทำ
จะตบมือมือแล้ว
ผมมันนั่งเลย
เลยมาเลยขึ้น
นี่รุ่น
ตื่นเต้นแน่
รุ่นจำได้ยังนี่รุ่น
ได้
หมดแล้วไหมข้างนอกยังมีอีกไหม
หมดแล้ว
ตอนนี้ คนนั่นไม่ใช่ไก่ ครับ นี่คือการแต่งตัวที่ถูกต้องนะครับ ชุดท้ายเหมืองนะครับ
ใช่ตอนนี้จึงเลยหลักไม้เบิร์นนะ
<coughs>
ใช่อันนี้ต้องเลยลายมาเพื่อน
เอาน้ำแข็งก่อนดีเย็นไหม ครับโอเคครับ ต่อไป ออกมาเลยครับ มีอีกไฟฟ้าครับ
100แจกไม่แพ้
พวกกอยครับ
มันไม่มีทอน
พวกกอย
เลขให้
เอาเลยครับ
ร้อยกุกร้อยกุกร้อย
มาเลยครับ
ร้อยครับเชิญครับ แม็กแม็กแม็ก
ออกมาเลยครับกระเป๋าออกก่อนครับกระเป๋าออกก่อน
หล่อไม่มีครอบเขาเลย
ถ้าปลดเตรียมตัวนะครับถ้าปลด ได้ไม่เสียเวลาครับ เสร็จปุ๊บออกมาเลย คนต่อไป
อย่านั้นอย่านั้น
จริงๆแล้วเคสไทย
มือวัดมาแล้ว
แล้วไม่บอกคน
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน
โทษจะไปนี่โทษ จำไม่ได้หรอกผมย่ำวันนั้นผมว่าโอ้ยย่ำ ตุ้งเลย ไม่กันไม่ได้ อันนี้กันไม่ได้
ตามใจเป็นเนอะ ใจเป็นเนอะ
ใช้น้อง
ใช้เป็นใช้น้องเนี่ย
อยู่แต่ คนเสาประจำนี่
ใช้น้อง
รุ่นใหม่
รุ่นไม่มันต้องเรียนรู้ครับ รุ่นเก่าๆไม่เคยแก่จ้าครับเรื่องเรียนคุณ
จริงๆอะนะเวลาขึ้นเสาอะ ตอนปลดอะจะใช้สองมือไม่ได้ถูกไหม ตอนทำอะมันต้องเรื่องมือเดียวเพราะฉะนั้นต้องหัดทำมือเดียว
ต้องหัดทำมือเดียวอย่าง สองมือไม่ได้นะสองมือ
ครับนี่คือการแต่งตัวที่ถูกต้องนะครับทางเหมืองนะครับของ พวกกอยนะครับ
ทำไม่ได้สองมือต้องทำมือเดียว
ต่อไปมีที่ไหนครับ
ปากเข็มกัดก็ไม่เคยลดเลย
โอ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้ พี่น้องผม
พี่น้องผม
มิเตอร์กับมิเตอร์
นี่ไปตับพุทมันช่องน้ำกูกินบ่อย
เออ
น้ำท่อไหม
ว่ามันใกล้น้ำ
น้ำท่อไหม
ฮะ
น้ำท่อไหม
น้ำท่อ ไม่ต้องห่วงน้ำท่อ จำนาน
แบ่งว่ายังไม่กระตู้เว้ย
เรียกว่าโก๊ก โก๊กปรุงแต่ง
แบ่งว่าใต้ย่อยว่า
วานเห็นแถวในงบคนสองคนอ่ะ ไปตรวจงานเมื่อวานเห็นมี
กล้าอย่าสั้นกล้าอย่าสั้น
คนสองคนเนี่ย
ของไม่เลย
เอาเลยที่ปัดแล้ว ไม่ต้องแก็บไม่ต้องแก็บ ใจเย็นๆ นะ ปิด
ไม่ปิดยังไม่ปิด ทุ
ปิด ปิด เออ นู่น
มันเลี้ยว มันเลี้ยว
เลี้ยวอยู่
ก็อยู่แต่เดียวอย่างที่ตู้แล้วก็
เอาอันนั้นอ่ะ
เนี่ยนะครับ
ครับ นี่คือการแต่งตัวปฏิบัติงานบนเสาที่ถูกต้องนะครับ
ขึ้นคนมา
ไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้น
ขึ้น
แค่ไหนว่าแจ๊ะร้อยนึงแล้ว ไอ้บิวอะ
ไอ้บิวแล้ว
บิว ไอ้ไหนว่าแจ๊ะแล้วเลย แจ๊ะ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ มีที่ไหนอีกไหมครับ
นี่เดี๋ยวร่องแล้ว
จับไปจับ
กดทุ่งแล้ว กดทุ่งแล้ว
มิเตอร์
มิเตอร์ ต้องสำหรับสุภาพสตรีไม่ต้องนะครับ เพราะว่า
เอาขันนั้นนี่ ไอ้เอาไหม ไอ้ตีนะ จำแต่คนใจ
ครับ ต่อไปการใช้ voltage detector.